เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ของไทย ทางวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล ประเทศอังกฤษ ได้จัดกิจกรรมงานบุญ โดยในภาคสายผู้มีบุญได้สั่งสมบุญ ด้วยการสร้างทานบารมี ใส่บาตรพระภิกษุ ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สรงน้ำพระพุทธรูป เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ รับพรจากผู้ใหญ่ บรรยากาศในวันนั้นเป็นไปด้วยบุญบันเทิง ปลื้มปิติ และสุขใจกันทุกท่าน ในส่วนกิจกรรมภาคค่ำได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี ทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ก็ได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์ พร้อมทั้งปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ และแผ่เมตตาเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ